ขวดนี้นะคะ ถ้าใส่แก้วยี่สิบสองออนเนี่ย ใส่แค่ออนเดียว แต่ถ้าใส่ถุงกระดาษใส่แค่สองออน ของพี่กาแฟแก้วหนึ่งเนาะ ที่ร้านเราก็มีขนมปังปิ้งด้วย นี่ขนมปังปิ้ง เราซื้อมาแล้วเราก็มาหั่นเองนะคะ จ้า นั่งรอสักครู่นะคะ เมนูโซดานะคะ เวลาลูกค้าแยกน้ำใส่ถุงเนี่ย ไม่ต้องมัดโป่งนะคะ มัดแฟบๆ เพราะว่าเดี๋ยวแก๊สเขาจะค่อยๆพองตัวค่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ มัดแฟบๆ เดี๋ยวค่อยๆพอง ปกติขายถุงละสามสิบค่ะ แต่ว่าทีนี้ลูกค้าขอ ขอแบบสี่สิบบาท เราก็เลยทำไซส์แก้วเล็กให้สองแก้วไปเลย โอวัลตินมิลค์เฟล็ก อันนี้เป็นนมหมีปั่นราดซอสคาราเมลนะคะ ลูกค้าสั่งหวานน้อยใส่แค่ออนเดียวพอค่ะ ใส่แค่สองอย่างก็อร่อยแล้ว อืม ไม่ชัด นี่ ปังปิ้ง โรยผงโอวัลติน ขนมปังปิ้ง สวัสดีค่ะ
ปลาปู
จ้า
หนึ่งค่ะ แล้วก็เอ็กหนึ่ง
มีอยู่ นะ แข็งให้หน่อยสองแก้ว ดูเมนูก่อนนะ
ชามะนาวหนึ่งแก้วพรุ่งนี้วันหยุด
คืออะไร
คือมันเป็นวันหยุดไงวันนี้คือ ว่า ปากทุกอย่างอาทิตย์ เราบอกตอนแหลกเหมือนกันมึงจะมาแล้วให้เขาวิ่งไปเอายังไงถามเลย
อืม
สรุป
สนใจนะหนูอะ ขายของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของกินน่ะบอกว่าของกินยังไงก็ขายได้พี่ โอนติน ของพี่สี่สิบห้าคูณสาม เวลาที่หั่นขนมปังต้องใช้มีดแบบนี้นะคะ จุ๊บ อุ๊ย ไม่โฟกัส นี่มีดแบบนี้ อ้าว ทำไมไม่โฟกัส อ่ะ เนี่ยค่ะ มีดแบบนี้ค่ะ ที่ร้านนะคะ ขายเป็นชุดค่ะ ชุดละสามสิบบาท อันนี้ลูกค้าสั่งแบบราดนมข้นหวานอย่างเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งใส่น้ำตาลด้วย พอเราทาเนยเสร็จอะเราก็จะโรยๆน้ำตาลทราย เราค่อยเอาเข้าตู้อบ เรารู้สึกว่าแบบนั้นอะมันอร่อยกว่า อร่อยกว่าแบบมาโรยทีหลังนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แม่ค้าชอบแบบนี้ แม่ค้าก็เลยขายแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนี่ทาทั่วแผ่นแบบนี้เลยนะคะ เราก็ล้างก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็แช่น้ำอุ่น แล้วก็แช่เกลือนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มะนาวลูกโตโต ช่วงนี้มะนาวก็แพงแพงเนาะ ร้อย ร้อยยี่สิบ นี่วันนี้ดีหน่อย ลงมาเหลือ เก้าสิบ บาท ได้แล้ว โอ้โห น่ากินมากเลย ดูสิคะ ชึบ น่ากินมากเลยค่ะ ขนมปังปิ้งราดนมข้นหวาน <laughs>